สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออบกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็มารอใส่บาตรนะคะ ที่หน้าบ้าน เดี๋ยวพ่อก็เตรียมยกเครื่องของไปนะคะ มีน้ำมีแกงไก่นะคะหนึ่งหม้อก็ใส่ถุงได้ประมาณ8ถุงพอดีค่ะ พระ8รูปนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูนะคะบอกว่ามี8แต่ว่าวันนี้ไม่รู้มาเท่าไหร่ กาแฟอีก8กล่องนะคะ แล้วก็จะมีขนมนะคะ ผลไม้ เดี๋ยวก็ยกไปค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เตรียมตัวก่อน มาแล้วบอกพระเดี๋ยวเราเตรียมความพร้อมไปรอนะคะ ตอนนี้คือมาอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีดอกไม้แบบนี้ด้วยนะคะ ดอกบัวค่ะ ก็จะทำเป็น2วัดนะคะ วัดภูหลวงแล้วก็วัดผาแอกนะคะ นี่สวยมากเลย เขาทำสวยเนาะค่ะ เวลาเขาพับ FC อันนี้ก็จะมีคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเอาไปวัดภูหลวง อันนี้ก็จะมีอีกคู่หนึ่งก็จะไปวัดพระเอกนะคะ ก็แบ่งไปนะคะ ผลไม้แล้วก็ทำเป็น2ถุงนะคะ เพื่อนก็ฉันไปก็รวมกันนะคะ FC ก็เลยง่ายไป เป็นขนมแล้วก็ใส่ไปแต่ฝั่งนู้นแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรอที่นู่นฝั่งนู้นกันนะคะใส่แมสก่อนเพื่อความปลอดภัยมาแล้วบอกเฮ้ยแดงนี่นะคะ กาแฟนะคะ ก็จะเป็นกาแฟนะคะ TP Coffee นะคะ8กล่อง ได้อยู่หรอกหิ้วเอาพ่อนั่นแหละซ้อนกันเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาวางไว้ในนั่นล่ะเดี๋ยวเราก็จะต้องตั้งกล้องไว้ทางนี้นะคะ FC เดี๋ยวเราก็จะไปอยู่ฝั่งโน้น ไปนอนที่เต้าคุณค่ะ อันนี้คือผู้วันนั้นบอก เอาไปโทษไปฟ้องค่ะจ้า เอากาแฟหรือบอก จับเงินมาที่
เจ๊ตัวลูก
คนมากที่ดีเลย เรียบร้อยนะคะ FC ทำบุญนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณ SUNISA ที่ให้คุณแม่เป็นสะพานบุญให้นะคะ ภารกิจก็เรียบร้อยค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะ FC เพื่อจะมาแกงไก่ใส่ฟักค่ะ แล้วก็ เตรียมความพร้อมนะคะ นึ่งคงนึ่งข้าว แล้วก็ทันค่ะ เพราะว่าพระเพิ่นมาแต่เช้านะคะ สวยอยู่นะคะนี่ ขนาดคุณแม่ก็ไม่ได้เข้ามา แต่ว่าต้นนี้นะคะ โอ้ ใบร่วงขึ้นใหม่ ใบร่วงขึ้นใหม่นี่ ซากุระ FC นี่ โอ้โห นะคะ อันนี้ส้มนะคะ สำเร็จลุล่วงแล้วนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับคุณ SUNISA นะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ คุณแม่ก็ได้ระบุชื่อไปแล้วนะคะ ตอนที่ใส่นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ